มันอดไม่ไหวนะงวดที่แล้ว
ค่ะ
อักเอามันได้เนาะ ก็เลยงวดนี้ก็
ค่ะ
จะให้แนวทาง FC ไปนะครับผมงวดที่แล้ว มันมา6 5 4ผมไปอักเอาแต่4แต่5 4อักเอาอย่างเดียวเลย เป็นเลข
อืม
หมู่ส่งมาให้จากภูเก็ตนะครับผมงวดนี้เขาก็ส่งมาให้3ตัวหางเดียวแล้วก็ ตัดเอานะครับผม
อืม
ไม่เยอะตัวเลขนะครับผม
ค่ะ
หาให้หยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับผม
ส่วนมากเพิ่นให้มานี่เพิ่นสิให้มาจักคู่จักหางค่ะ
เพื่อให้มาหางเดียวตลอด3ตัวหางเดียวแล้วก็ตัดเอา
เพิ่นให้มาส่ำนี้
บนล่าง แค่นี้
ก็
งวดแรกให้มา งวดที่ว่าเข้า894นะ
ค่ะ
เพื่อนให้มา974ตัดมันก็เข้า94ผมก็ลองดูว่านั้นผมก็ ไม่ได้ซื้อนะผมก็ลองดูเอา
ดู
อืม
วดก่อนนู้นนะ
ค่ะ
แล้วก็มาวดนี้54เต็มๆเลย
ค่ะ อืม ตรงๆเลยเนาะ
แล้วก็วดนี้ก็มาหางเดียว เน้นๆเลย
หางเดียวหางเดียวเน้นๆเลย
ใช่
โอ้
ตัดเอาจับเอาก็เป็น2ตัว ก็แค่2หาง
ค่ะ
มันเป็นเลขเบิ้ลนะครับผม
อืม
งาวดนี้หางเดียวเน้นๆ
ซื้อง่ายเลย
ซื้อง่ายหาง่ายนะครับจับลอตเตอรี่พี่บ่าวเนี้ยจับไปเยอะแล้ว
อ๋อ พี่บ่าวจับไว้เยอะแล้ว
เพื่อนพี่บ่าวจะส่งให้
ลอตเตอรี่
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
แต่ว่าสามตัว
3ตัว
แล้วใครจะอยากได้สองตัวก็ไปตัดเอาในสาม
ตัดเอาใน3 ตัว
ตัว โอ้บ่หลายบ่หลายเนาะ
แม่น3ไม่เยอะนะครับผม
ชุดนี้ที่พี่บ่าวอักเอางวดที่ผ่านมา
ใช่
แต่ว่าตั้งแต่ก่อน54พี่บ่าวเอามาจอบดู
เรามาจอบดู
เอามาซ่อมเบิงเนาะ
มันก็เข้า
อืม กี่งวดแล้วนะพี่
มันได้มางวดนี้งวดที่3มันได้มา2งวดงวดก่อนก็เข้าก่อนหน้า4นะแต่ก็มางวดนี้ก็
ค่ะ
นี่เป็นงวดที่3
เข้ามาแล้วสองงวดติด
เข้ามาแล้ว2งวดติด
งวดแรกซ่อมเบิง
ให้
งวดแรกซอมเบิงไม่ได้บอกใครไม่ได้นั่นเลยงวดที่2ก็
อืม
หักเอา
อักเอาก็พอเห็นงวดแรกเข้าก็งวดที่2มันพาใจขึ้นนะ
อ่า
ก็เลยอักเอา
เอาเลย
กระดาษเจ๊ดำอยู่ด้วยกันยังไม่รู้นะครับผมว่าพี่บ่าวอักเอาตัวไหนชุดไหน
อ๋อ พี่บ่าวถูกเลยตรงๆเลยเต็มๆเลยปะค่ะ
ครับผม เต็มเลย จนมา ไปตั้งร้านขายของเนาะผมมันออกตัวนี้ก็กรี๊ดลั่นแล้วนะจะอยู่ทำไมเนาะของไม่ขายแล้วเก็บร้านหนีเลย
<laughs> ออกตัวนี้คิดเลยไม่มีใครรู้เลยว่าพี่บ่าวถูกหวยใช่ไหม
ใช่ไม่มีใครรู้ ใช่
ค่ะ
เก็บร้านกลับเลย
เก็บร้านกลับเลย ของก็ไม่ขายแล้ว
ค่ะถูกเยอะไหมงวดที่ผ่านมา
งวดที่แล้วก็ได้พอได้จ่ายอยู่นะครับผม
ค่ะ ดีใจกับพี่บ่าวเนาะงวดนี้ก็ดีใจกับ FC นะที่แรกกลัวว่าพี่จะไม่ปล่อยนะนี่ FC ก็ถาม
ใช่ ตอนแรกว่าจะไม่ปล่อยนะครับผม
มาจะอักเอา
จากเอาอีกเหมือนเดิมแต่ถ้ามาชุดนี้ ตั้งใจไว้แล้วนะครับผมจะทำผ้าป่าน้ำดื่ม มาถวายวัด3วัดถ้ามาชุดนี้เลยนะครับผม
อืม
ตอนนี้ก็ได้ไว้2วัดแล้วยังหาอีกวัดหนึ่งอย่างน้อยๆวัดเนี้ยวัดหนึ่งแล้วผมขอภูมิวัดนี้ไว้แล้ว
ค่ะ ขอภูมิไว้แล้ว
ถ้ามาชุดนี้ผมมาทำผ้าป่าน้ำดื่ม
ค่ะ
ถ้า FC ใครมีโชคมีลาภก็ร่วมบุญ
เพราะว่า
ทำบุญ
กันได้นะครับผม
ค่ะ
โดยผ่านแอดมินก็ได้นะครับผมพี่บ่าวไม่แจกเบอร์พี่บ่าวไม่ชอบคุยนะครับผม
เพราะว่าตอนนี้มันหน้าร้อนเนาะเข้าหน้าร้อนแล้วก็วัดไหนที่พี่บ่าวไปแล้วก็ไปเห็นว่ามันขาดน้ำจริงๆแล้วก็มันอยู่ห่างจากหมู่บ้านเป็นวัดป่าเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมเป็นวัดป่าก็
พี่บ่าวก็เลยอยากทำบุญ
ใช่แต่มันแตกโป๊ะไม่ว่าแตก3ตัว2ตัวชุดนี้ก็จะมาทำผ้าป่าน้ำดื่ม3วัด
ค่ะ อืม
วัดที่อยู่บนภู เน้นว่าวัดที่ว่าห่างไกล
ค่ะ
ที่ขาดแคลนน้ำ
ใช่ครับผม
ค่ะ ก็แต่ว่าถ้าได้เยอะก็ไม่แน่
ไม่แน่
อาจจะ ไปที่ไหนที่พี่บ่าวว่าโอ้ไม่มีน้ำดื่มก็ อาจจะทำเนาะถ้าเราได้
ใช่ ครับผม
ทำไป
เยอะเนาะ
หลายๆวัดก็ได้เนาะถ้าได้เยอะเนาะพี่บ่าว
ถ้าได้เยอะ ถ้ามันออกมาแล้วได้เยอะถูกชุดนี้ก็จะทำหลายๆวัด
เผื่อมี FC ร่วมด้วยแต่ว่าตอนนี้พี่บ่าวก็คือตั้งใจไว้ว่า3 วัด
ตั้งใจไว้ว่า3วัด
อักเอาตัวใด
ก็
ชุดอักเอา
ชุดอักเอา3ตัวนะครับผมฟังนะครับผมจดเอา355
355
355 2ตัว3555หางเดียว ตัวเน้นคือ35นะครับผม
355
ครับผม
35เนาะ
นี่นะครับผมตัวเลขนี่
355 35นะคะ
โอ
ตัวเน้นจะเป็
แต่ต
้
น 35
ัวนี้พี่บ่าวไปเป่ากระดาษมามัน
ค่ะ
อ๋อ
ตรงกับของ พี่บ่าวไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
21นี่นะครับผมมันตรงกับของ ปู่เขมร
อ๋อ
ไปเป่ากระดาษได้21มันพาใจขึ้นเลยเอาลงไว้ด้วยนะครับผมพอพี่บ่าวก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ พูดถึงลอตเตอรี่เป็นกรรมนะครับผม
ค่ะ
ถามเจดำได้
เอาไว้เยอะแล้วก็คือ355แต่ว่าตัวเน้นก็คือ35แต่มันก็ตัดออกมาแค่55กับ35เนาะพี่บ่าว
35 ใช่ครับผมแค่นี้นะครับผม
ก็ไม่ได้เยอะนะ
ไม่ได้เยอะ
FC
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะเป็นตัวเลขของพี่บ่าวนะคะที่ FC นะคะรอคอยแล้วก็ติดตามตัวเลขมา ตลอดนะคะตอนนี้ปล่อยตัวเลขให้กับ FC ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอนิ่งๆแป๊บนึงค่ะแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอ
แล้ววันนี้วันที่3ลองดูนะครับผมเป็นแนวทาง
งวดแรก งวดแรกพี่บ่าวเพิ่นซ่อมเบิงงวดที่สองอักเอา
จอมเบิง อักเอา
งวดที่สามแบ่งปันเอาพี่น้องอยู่ที่ดวงเพราะว่าเพิ่นก็ตั้งใจจะทำบุญ
แบ่งปัน ใช่ตั้งโควต้าแตกชุดนี้ทำบุญแน่นอน3วัดผ้าป่าน้ำดื่มตั้งใจไว้แล้วครับผม
ค่ะ
ก็ลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านพี่บ่าวย้ำอยู่เสมอนะครับผมเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ ก็เผื่อว่าจะมีโชคเหมือนสองงวดที่เพื่อนส่งมาให้
ใช่ ครับผม
เป็นเลขเพื่อนส่งมาจาก
เพราะ ว่า ที่มาของตัวนี้เพื่อนเห็น พี่บ่าวในเฟซนะลงบอกแนวทางก็บอกไปถูกมั่งไม่ถูกมั่งเพื่อนก็เลย
ค่ะ
ถ้ามึงอยากถูกมึงเอาของไปปล่อยเลยว่าเป็นแนวทางเขาก็ส่งมาให้ทักเฟซมาบอกผมนะครับเพื่อนสมัยเรียนกัน
อ๋อ
ค่ะ
เขาไปทำงานอยู่ภูเก็ตนะครับผม
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณเพื่อนบ่าวนะ
ใช่ครับผม
ที่จริงแกอยากให้พี่บ่าวนั่นแหละแต่ว่าพี่บ่าวก็อดไม่ได้ที่จะแบ่งปัน FC เนาะ
ใช่ ก็ผมแบ่งปันเป็นแนวทางนะครับผม
ค่ะ ย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เนาะพี่บ่าวเนาะ
ตาม ครับผม
แต่ว่าพี่บ่าวก็จัดไว้แล้วนะคะเพราะไม่
จัดไว้แล้วลอตเตอรี่
หยิบลอตเตอรี่ไว้เต็มกับมือตี
เยอะ เต็มกำมือแล้วแต่ส่วนมากก็จะหยิบ35 55นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มี21ปะปลายลอตเตอรี่
อ๋อ
21 21นี่ก็คือเป็นเลขที่ไปเป่ากระดาษ
ไปเป่ากระดาษ
ค่ะ
พี่บ่าวฝันไหมคะ
ถามว่าฝันไหมฝันดีอยู่นะครับผม
อืมฝันว่ายังไงเนาะ
ฝันว่า ผมคุมเบิกทรัพย์กับเจ๊ดำเนี่ยปู่ว่าให้คุมสองคนนี้ไปคำชะโนด
อื
นะครับผมให้เข้าไปในวังอย่าไปอยู่ข้างนอกให้เข้าไปข้างในเลยไปไหว้ปู่
ม อืม
แต่ถ้าผมฝันแบบนี้นะผมจะได้โชคตลอดนะครับผมถ้าฝันเห็นปู่ฝันเห็นพญานาคนะครับผม
ค่ะ
ของแต่ละคนนะครับผม
อันนี้คือหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วเอาไปฝัน
ใช่ เอาไปฝัน
แต่ว่าตามพี่บ่าว ที่ผ่านมาถ้าฝันเกี่ยวกับพญานาค
ใช่ครับผม
จะได้โชค
เหมือนวันนั้นที่เราไปปล่อยกันอยู่ในยูป่ายูคานะที่ฝันเห็นพญานาคก็ทั้งบนทั้งล่างนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
แสดงว่าเราก็อาจจะมีความเชื่ออยู่ด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
พี่บ่าวมีความเชื่อความศรัทธาปู่อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับตอนแรกก็ไม่ก็เชื่อนะตั้งแต่มาอยู่นี่ก็เชื่อเลยศรัทธาเลยนะครับผม
อืม
เจอมาหลายรอบแล้ว
ค่ะก็เป็นแนวทางจากเพื่อนพี่บ่าวนะคะเลขอักเอาสุดอักเอาได้มาแล้วขอบคุณพี่บ่าวหลายๆจ้า
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ